คุณรู้หรือไม่ว่าผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองปรับปรุงรถยนต์อย่างไร อันที่จริงแล้วมันใช้สารเคลือบสำหรับตกแต่งรถยนต์ ซึ่งสามารถจัดการกับการเสื่อมสภาพรอยขาวซีดจางได้หมด ใช้งานง่ายเพียงทาเพียงครั้งเดียวก็สามารถคืนสภาพรถใหม่ได้ใน 10 วินาที นี่คือน้ำยาเคลือบพลาสติกกอล่าสุดของบริษัทเรา ไม่ใช่ขี้ผึ้งหรือน้ำ และจะไม่ถูออกหรือตากแดดให้แห้ง ปราศจากกลิ่นใดๆ แต่เบาๆ ให้รถเก่ากลายเป็นรถใหม่ บอกลาอะไหล่รถยนต์เก่าขาวซีดสีซีดจาง ให้รถของคุณดูใหม่ด้วยน้ำยาเคลือบพลาสติกนี้ เราเป็นโรงงานขายตรงไม่มีคนกลางที่จะสร้างความแตกต่าง และเราสัญญาว่าจะคืนเงินเต็มจำนวนหากไม่มีผล ฉันควรทำอย่างไรหากชิ้นส่วนพลาสติกของรถเก่าและขาวขึ้นหมองคล้ำและไม่น่าดูหลังจากขับเป็นเวลานาน ทำเองได้ที่บ้าน การตกแต่งด้วยคริสตัลนี้มีประโยชน์มาก ชิ้นส่วนพลาสติกทั้งหมดบนรถ สามารถใช้ชิ้นส่วนที่เป็นยางได้ทั้งหมด และวิธีใช้ก็ง่ายมาก เทลงบนฟองน้ำและหยดสองสามหยดเพื่อเช็ดทำความสะอาด ทาเพียงครั้งเดียวปัดเพียงครั้งเดียวก็ได้ลุคใหม่ ปรับปรุงแผงประตู ปรับปรุงยาง ปรับปรุงชิ้นส่วนพลาสติกภายนอก ชิ้นส่วนพลาสติก ชิ้นส่วนยางเสื่อมสภาพซีดจางได้หมดครับ สดชื่นและไม่เหนียวเหนอะหนังการชากไร้งานกันน้ำป้องกันคราบสกปรกและฝุ่นละอองรถของคุณดูเหมือนใหม่ สีเงางามยาวนาน 180 วันขับขี่แล้วมีความสุขแน่นอน ปัดเพียงครั้งเดียวเพื่อคืนสภาพพลาสติกรถใหม่ บอกลาชิ้นส่วนรถยนต์เก่าขาวและซีดจาง ให้รถของคุณดูใหม่ด้วยน้ำยาเคลือบพลาสติกตกแต่งรถยนต์นี้ ปกป้องรถของคุณจากรังสี UV ที่รุนแรงและความเสียหายจากสภาพอากาศที่รุนแรง สั่งซื้อตอนนี้เพื่อรับส่วนลดพิเศษ